ห้าปีเกิดในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น จะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสำเร็จการงานก็จะดีการเงินก็จะดีโชคลาภก็จะมีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ทั้งหมดมีอยู่ห้าปีเกิดท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขาน ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นจะดีมากๆจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายอยากได้อะไรก็จะได้ ในเรื่องของการเงินนั้นท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายมีคนคอยช่วยเหลือ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นคนเกิดปีขานนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่น เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเงินจะหาง่ายอย่างมากๆทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นคนเกิดปีขานการเงินดีเรามาดูในด้านของการงานกันบ้างการงาน ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนนั้นให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบหรือว่าการเอารัดเอาเปรียบกันคนปีขานต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็ให้ท่านระวังอาจจะมีเจ้านายคอยจับผิดเราอยู่ในช่วงนี้แต่ในเรื่องของการเงินดีโชคลาภเรามาดูกันก่อนสิว่าในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้คนเกิดปีขานจะมีโชคมีลาภไหมถือว่าในเรื่องของโชคลาภท่านยังมี ท่านจะหยิบจับอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำคนปีขานนั้นจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนธันวาคมนี้นั้นคนเกิดปีขานดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าเงินหาง่ายงานก็หาคล่องคนที่เกิดอยู่ในปีขานนี้นั้นดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน อย่างง่ายดายเรียกว่าคนเกิดปีขานนั้นจะไม่อาภัพ ในเรื่องของการงานการเงินทำอะไรก็มีโอกาสดี จะมีชื่อเสียงอีกด้วยนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีขานในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นการลงทุนก็อีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขานจะลงทุนอะไรก็จะมีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนมีคนคอยสนับสนุนท่านรวมถึงเจ้านายก็ให้กำลังใจท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีขาน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นต่อมา ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะเสงในช่วงของเดือนธันวาก็ถือว่าดวงของท่านก็มีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนี้นั้นคนเกิดในปีมะเสงนั้นจะทำงานอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีงานที่ดีๆเป็นงานที่โดดเด่นทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างก่อสร้างหรือว่าลงทุนอะไรท่านก็ทำได้ในช่วงนี้คนเกิดในปีมะเสงนั้นโชคลาภกำลังดีจะทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านการงานก็มีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านเรียกว่า ท่านทำจนกระทั่งท่านมีเงินมีทอง ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเก็บมีใช้บางคนมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกแต่หากคนเกิดปีเสงนั้น ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของโชคลาภก็มีคนเกิดในปีมะเสงนั้นหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จการเสี่ยงดวงไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีโอกาสดีๆบางคนได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นคนเกิดปีมะเสงถือว่า เป็นคนที่มีโชคมีลาภเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีคนรักคนใกล้ ก็จะมีในช่วงนี้ท่านท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวก็จะเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ เนื้อคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนดีเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในศีลในธรรมอีกต่างหากถ้าหากว่าอยู่กินด้วยกันก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีมะเสงนั้น จะมีโอกาสดีๆทางนั้นในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มีภูมิต้านทานที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยภูมิต้านทานท่านมีความแข็งแกร่งในช่วงนี้คนเกิดปีมะเสงถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันเรามาดูราศีที่สามหรือว่าคนที่เกิดอยู่ในปีมะแม ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในปีมะแม ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน การเงินนั้นจะหาง่ายทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านมีคนคอยสนับสนุนเรียกว่าเงินนั้นหาง่าย เรียกว่าหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น คนที่เกิดอยู่ในปีมะแมในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็มีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ให้ท่านลองดูท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงนี้คนเกิดมันในปีมะแมถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของ คนรักคนใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในช่วงนี้ทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนที่เกิดอยู่ในปีมะแมนับว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนธันวา ก็มีโอกาสดีๆหลายสิ่งหลายอย่างการงานดีการเงินก็ดี โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ คนที่เกิดอยู่ในปีมะแมในช่วงของเดือนธันวา ท่านจะลงทุนอะไรก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าจะเหมาะกับการลงทุนอย่างยิ่ง ท่านจะค้าขายหรือว่าจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้เงินก้อน ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ นี่ก็คนที่เกิดอยู่ในปีมะแม ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น นับว่าอยู่ในปีที่ดีอีกด้วยคนที่เกิดอยู่ในปีมะแมนี้นั้น ดวงของท่านมีความแข็งแกร่ง ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยในช่วงนี้ถือว่าภูมิต้านทาน ก็ดีสิ่งดีๆนั่นจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในปีมะแมเงินหาง่าย งานหาคล่องทำอะไรก็จะมีเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีละกา ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นคนเกิดอยู่ในปีละกา ในเรื่องของการงานนั้นจะดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านไปสมัครงานอะไรไว้ ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ การที่ท่านรอคอยก็จะสิ้นสุดลงไปในช่วงนี้ งานที่ท่านทำก็จะมีเกิดขึ้นและเป็นงานที่ดีบางคนว่างงานก็จะมีงานทำในช่วงของเดือนนี้ คนเกิดปีละกาในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีจับจ่ายใช้สอยมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆ การลงทุนไม่ว่า ท่านจะลงทุนอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านค้าขายก็จะดี หรือว่าท่านจะออกรับจ้างก่อสร้างต่างๆ หรือว่าทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเรียกว่าเงินก็หาง่ายงานก็หาคล่อง คนที่เกิดอยู่ในปีละกาในช่วงของเดือนธันวานี้นั้นนับว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามา การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้ ในช่วงนี้บางคนได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนก็ ร่ำรวยรวยแล้วจะรวยกันอีก นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีละกาในช่วงนี้จัดว่าอยู่ใน ปีที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในปีฉลูซึ่งในช่วงของเดือนธันวานี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูก็ถือว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปคนเกิดในปีฉลูนั้น ในเรื่องของการเงินท่านจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เรียกว่าไม่ขาดสายแต่ท่านก็เป็นเงาตามตัว อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไร รายรับของท่านก็มีเข้ามาหาท่านถึงท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านงานก็ดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาคนที่เกิดอยู่ในราศีฉลูนั่นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ สำหรับคนที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในเรื่องของเอ่อในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในปีฉลูก็ให้ท่านระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นในท่านระมัดระวังไว้ สำหรับท่านใดที่สูงอายุในเรื่องของโรคประจำตัว อาจจะมีเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านระวังไว้แต่สรุปโดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือนธันวา สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในปีฉลูจะมีความดีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง ท่านฟังแล้วก็ขอให้ท่านที่ฟังกันในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี